สวัสดีค่ะแม่เพ็ญไปไหนมั่งเนาะวันนี้ ตามมาค่ะตามแม่เพ็ญมาค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเส้นทางที่แม่เพ็ญเดินไปเดินมาระหว่าง วัดพระแก้วกับที่พักของแม่เพ็ญค่ะ แล้วเส้นทางนี้เพื่อนๆก็อาจจะเห็นบ่อยๆในคลิปแรกๆที่แม่เพ็ญอยู่กับลูกสาว ตอนนี้ก็มีคนนั่งอยู่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆที่นั่งอยู่นี้ก็เป็น พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ ที่ถนนราชดำเนินค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆไปถึงนู่นเลยค่ะ คนเยอะมาก พ่อค้าแม่ขายขายลอตเตอรี่เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะถ่ายให้ดูว่ามันเยอะ ยาวไปถึงนู่นเลยสุดหูสุดตาเลยค่ะ แม่เพ็ญก็คิดอยู่เหมือนกันกะว่าจะเสี่ยงดวง เสี่ยงดวงทีไรเกี่ยวกับลอตเตอรี่กับเลขนะคะ มันไม่เคยถูกไม่เคยได้สักทีแม่เพ็ญก็เลย ไม่เสี่ยงดีกว่าก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะตกลงไม่ได้ซื้อสักที แต่เดินผ่านไปผ่านมาแทบทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญไปวัดพระแก้วบ่อยค่ะ แม่เพ็ญคิดว่าไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่าเสียดายตังค์ ก็เลยไปทำบุญดีกว่าค่ะ เดี๋ยวตามแม่เพ็ญมาเลยค่ะเพื่อนๆ ชมคนขายลอตเตอรี่ไปด้วย และเดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันไปที่ไหนนั้น ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ส่วนที่อยู่ด้านหลังนั้นก็คือ วัดพระแก้วค่ะ <laughs> วัดพระแก้วมรกตวันนี้แม่เพ็ญก็ได้มีโอกาส มาทำบุญอีกค่ะ คือถ้ามีโอกาสก็จะมาบ่อยๆเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจาก สนามหลวงอยู่ใกล้ มีโอกาสนี้แม่เพ็ญจะมาเลยค่ะถ้าไม่ไปวัดพระแก้วก็ไปวัดอื่นค่ะ วันนี้มีโอกาสฉายเดี่ยวก็เลย ได้ซื้อพวงมาลัยมาค่ะซื้อจากคุณตา <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อทีนี้เห็นแก นั่งร้อยพวงมาลัยอยู่เป็นคุณตาแก่ๆนะคะนั่งอยู่ฝั่งนู้นก็เลยสนับสนุนแกด้วยแล้วก็ได้ดอกไม้สดสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ ส่วนพวงมาลัยนี้เดี๋ยวจะให้ชมค่ะเพื่อนๆโอ๊ยเหงื่อเข้าตาค่ะขอโทษทีเหงื่อมันไหลเข้าตา สำหรับพวงมาลัยพวงนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ทำด้วย ใบเตย นี่ค่ะ แต่ดอกรักนี้ไม่ใช่ดอกจริงค่ะเป็นดอกปลอมนอกนั้นก็ ที่เป็นสีเขียวนี้ค่ะ จะเป็นใบเตย เอาใส่ถุงเอาไว้แล้วซื้อได้2 วันแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ใบเตยนี้จะอยู่ได้นานแล้วจะไม่เหี่ยวค่ะ ยังดูสดอยู่เลยแล้วกลิ่นก็หอมมากค่ะหอมใบเตย ไปจ่ายตลาดมา ไปกับลูกสาวค่ะ <laughs> โอ้ยเหงื่อเข้าตาค่ะเพื่อนๆเห็นมันสวยดีเพราะว่าไม่เคยเห็นแต่เขาบอกว่ามีคนทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันไม่ใช่ของใหม่แต่นี้แม่เพ็ญไม่เคยเห็นแล้วมันหอมด้วยแล้วสวย ทำสวยมากเลยดูสิคะ ก็เลยอดซื้อไม่ได้ว่ายังไงถ้าไม่ได้ไปวันนี้ก็จะไปวันหลังซื้อมาเพื่อที่จะเอาไปบูชาพระแก้วมรกตค่ะ พอเอาออกมาจากถุงนะคะ กลิ่นใบเตยหอมหอมมากเลยค่ะแต่ไม่ได้ดมนะคะ ขยับตาไปด้วยเพราะว่ามันเหื่อ <laughs> เหงื่อไหลเข้าตาแสบค่ะเพื่อนๆดูเหื่อมันหยด <laughs> เหื่อไม่เป็นเยอะ นี่ค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก็จะไม่ได้ถ่ายสาธุบุญด้วยกันค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะวัดพระแก้ว โชคดีมากเลยค่ะที่ได้มาบ่อยๆค่ะ และได้ดอกไม้สดสำหรับวันนี้แล้วก็ดอก ใบเตยเรียกว่าดอกใบเตยหรือว่าพวงมาลัยใบเตยหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆไปค่ะสาธุบุญด้วยกันค่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าแม่เพ็ญแต่งตัวยังไง แม่เพ็ญจะใส่ผ้าถุงค่ะ เดี๋ยวให้ชมค่ะเพื่อนๆ เป็นผ้าถุงผ้าป้ายอย่างนี้ค่ะ เมื่อคราวที่แล้วลายหนึ่ง เมื่อคราวที่แล้วลายหนึ่งแล้วก็วันนี้ลายหนึ่งอันนี้ผ้ามันจะเบาและบางกว่าค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปข้างในด้วยกันแล้วก็สาธุบุญด้วยกันค่ะแม่เพ็ญอาจจะถ่ายแค่นี้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเข้าไปแล้ว มันของพลุงพลังค่ะทั้งกระเป๋าทั้งล่ม <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญถ่ายบ่อยแล้วมันก็คงจะมันเหมือนกัน โอเคค่ะเพื่อนๆสาธุค่ะ พอแม่เพ็ญมาถึงโบสถ์ค่ะเพื่อนๆทางเข้าโบสถ์ก็เลยได้ไอเดีย มองเห็นว่ามันเป็นช่องอยู่ แม่เพ็ญก็จะ เดิน พร้อมพวงมาลัยนี้รอบ โบสถ์พระแก้วมรกตนี้3รอบเสร็จแล้วก็จะเอาไป บูชาหรือว่าถวายต่อพระแก้วมรกตด้านในค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
ได้ถือพวงมาลัยสวดมนต์รอบโบสถ์ที่วัดพระแก้วเสร็จแล้วแม่เพ็ญก็มาที่วัดบวรนิเวศค่ะ แม่เพ็ญก็ได้มาที่นี่เป็นรอบที่3ภายในโบสถ์เงียบมากเลยค่ะเพราะว่ามีคนนั่งสมาธิอยู่หลายคนแล้วก็นั่งสวดมนต์อยู่หลายคนแม่เพ็ญก็นั่งสมาธิ พักหนึ่งแล้วก็ออกมาค่ะ ออกมาจากโบสถ์ใหญ่แม่เพ็ญก็มาเข้าโบสถ์เล็ก และโบสถ์นี้ก็จะคล้ายๆกันค่ะเพียงแต่ว่ามีในหลวง นั่งอยู่ระหว่างพระพุทธรูปค่ะเห็นไหมคะในหลวง สวยงามมากค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าวัดชนะสงครามค่ะเป็นวัดที่สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะถ่ายไปด้านหน้าให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ
นี่ค่ะวัดชนะสงครามค่ะอยู่ที่บางลำพูตลาดบางลำพูหาง่ายทุกคนรู้จักดีค่ะเป็นวัดที่สวยและใหญ่พอแม่เบนเดินเข้ามาก็มีเสียงสวดมนต์ค่ะ เสียงสวดมนต์นั้นจะมาจากโบสถ์แม่เพ็ญก็เดินตามเสียงนั้นไป พอมาถึงก็เห็นพระท่านทำวัดเย็นอยู่ค่ะ ท่านสวดมนต์อยู่ในโบสถ์แม่เพ็ญก็ได้ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็ได้นั่งสมาธิ ในโบสถ์ด้วยค่ะ จากนั้นก็มีการบวชนาคแม่เพ็ญก็ได้ร่วมบุญกับเขาด้วยค่ะดีใจมากค่ะได้ทำบุญ3วัดเลยค่ะวันนี้ ชมและฟังบรรยากาศกับการบวชนาคในโบสถ์ค่ะ
ตรงนี้ไม่เป็นไรนาคไม่ต้องสนใจแล้ว คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ข้างหน้านี้มาจุงนาคเข้าโบสถ์กันเนาะจับมือสองมือนะก้าวขาขวาทำใจให้สบายมีญาติมาอีกไหม หันหลังโปรยก็ได้อันดับ โปรยโอเค แม่ชีเอาตะกร้าเอากระเป๋ามาหน่อยสิเอามีอีกเหรอเยอะเลยเนาะ โอเคเอา
จากนั้นนาคก็ได้โปรยทานเสร็จพิธีแล้ว ก็เข้ามาทำพิธี บวชนาคค่ะ
โอเคนะตอนนี้นาคทำใจนะทำใจสบายอย่าพึ่งนะแม่ชีกับคุณพ่อจูงมือนาคนะก้าวขาขวา เสื้อแดงหลบนิดนึงนะครับถ่ายภาพเตรียมถ่ายภาพนะพร้อมก้าวขาขวา
สาธุบุญด้วยกันค่ะและขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณที่ติดตามชม และให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะโชคดีทุกคนค่ะเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าสวัสดีค่ะ